สวัสดีครับทุกคนอยู่ช่องเด็กขี้อวดนะวันนี้ผมจะ มารีวิวนะฮะตามชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปแหละว่า เป็น Buddyfight New Drive ภาคใหม่นั่นเอง แต่ว่าไอ้บล็อกนี้เป็นบล็อก02ที่ผมไปเจอมาในเซเว่นแล้วก็ ไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้วก็เลยซื้อมาถ่ายทุกคนดูแล้วผมก็แกะไปแล้วนะ ซึ่งสำหรับใครที่ เอามากันนี่ ซึ่งอันนี้เป็น BT02-1 นะฮะ ไม่มีอะไรมากกล่องก็มีกาโอเท่ๆเลยตรงนี้ และข้างหลังก็มีติดตามข่าวสารได้ที่ไหนบ้างนะฮะ โยนทิ้งไป อ่ะ เดี๋ยว เอาเริ่มมาเนี่ยเรามาดูหลังกล่องกันดีกว่านะฮะทุกคน ไอ้ใบHow to play Buddyfight New Drive นะฮะ ก็ ใครที่อยากลองเริ่มเล่น Buddyfight ก็ซื้ออันนี้แหละ นะเล่น format นี้แหละ เล่น New Drive เนี่ยแหละ ยังไงคนก็เล่นเยอะอยู่แล้วนะฮะประเทศไทย แล้วก็ แค่นั้นแหละอ่ะอันนี้ใบ ก็โยนทิ้งได้ฮะไม่มีอะไรมากอ่ะมา ของหลังกล่องก็เป็นอ่ะ อันนี้ได้เป็น ตัวของ ตัวมี Buddy Gift ก็คือศูนย์กลางแห่งจักรวาลแมรี่ซูนั่นเองเป็นสายของ Magic World ที่ออกมาล่าสุดเนาะ นอกจาก Asmodai ซึ่งอ่ะเอาเทคของ Mary Sue ก่อนก็เป็นมอนไซส์2พลังโจมตี 4,000 คริ2แล้วก็มีป้องกัน 3,000 นะมีเทค Buddy Gift นะฮะทุกคน ซึ่งเทค Buddy Gift ก็จะเป็นระบบการเล่นใหม่ของ Buddyfight New Drive ที่จะ อะไรนะ เรียกว่า มี จากเดิมที่ Buddy Gift คือเมื่อ call Buddy ลงมาเนี่ยจะได้รับ1เลือดเป็นการได้รับการ์ดที่มีความสามารถแทนนะฮะ ซึ่งก็มีค่า cost คือ call cost 2จ่าย2 gauge call cost คือจ่าย2 gauge เพื่อ call ลงมาเทคคือ Almighty Miracle เป็น one per turn ป่ะวะ ไม่รู้ว่า AN per turn คืออะไรอ่ะ อ๋อ AN per turn คือใช้กี่ครั้งก็ได้ นี่เดี๋ยวนะ เพราะเทคใช้ได้ครั้งเดียวฮะ one per turn Almighty Miracle ฮะเมื่อเข้าสู่สนามเปิด top 7เอาเวท1ใบขึ้นมือ ที่เหลือเรียงใต้กองฮะเรียงตามใจชอบเหมือนเป็น Oracle Think Tank ของ Buddyfight เอ้ยของ Vanguard อ่ะอันนี้เป็นการ์ด Buddy ที่ก็อ่ะผมน่าจะได้ทำ deck list อันนี้แหละอ่ะไว้ก่อน อ่ะมาดูแยก ซึ่งในกล่องนี้ก็จะให้ clan มา เรียก clan เลย ให้มา3 world นะฮะมี Dragon World มีMagic World แล้วก็มี อะไรนะ All Danger World นะฮะอ่ะมาดูของ Dragon World ก่อนเลยดีกว่า แย่ ซึ่ง Dragon World ตัวหน้ากล่องก็จะเป็นสุดยอดมังกรเกาะเหล็กฮะกาวัน กันวานิกเฟเธอร์ดราก้อนนะฮะ แล้วมีอัศวินมังกรวาลาดแดคูล่า เอเมเกรดดราก้อนนะฮะเบลเซอร์แลดดราก้อน ไซคิกไนฟ์ดราก้อนนะฮะอัศวินมังกรเรือม้าอันนี้น่าจะไปเล่นสายอัศวินมังกรได้นะฮะ Red Claw Dragon นะฮะ อัศวินมังกรชินเกนนะฮะแล้วมี Dragonic Paratrooper เอาไว้ call มอนมังกรเกาะเหล็กนั่นเองและมี Victory Slash ฮะ ขุดไอเทมขึ้นมาได้ มี Dragon Shield โล่แห่งมังกรขาวเป็นโล่หนึ่งที่ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ มันเอาไว้แก้ทางบาง deck นี่แบบว่าใน format เก่านะ แล้วมีForce Return Drago Ball ดาบอัศวินมังกร Drago Breach นะฮะ ต่อไปก็เป็นสาย Magic World แล้วฮะ ก็มีเป็นแม่มดแห่งการ ทำลายล้าง Hearty Devastator นะฮะมีแมรี่ซู มี Great Duke เอสทารอซา อ๋อแอสทารอส เอาเรียกซะเป็นเจ็ดบาปเลยเป็นแอสทารอสนะฮะ มีหนุ่มเจ้าสำอางซี ซีทรีนะฮะ อะไรนะจักรพรรดิดาบมารบุรพาอาเบลนะฮะ มีผู้ปกป้องมิตรภาพ บาบาทอสโอ้โหโคตรเท่เลย ผู้ขี่เมฆฮอปฮอปนะฮะโอ้กระโดดยองๆเลยอัศวินมังกรแห่งความมืดเอ้ยอัศวินมังกรละอัศวิน เวทมนต์แห่งความมืดนะฮะ ดงเคลไฮ อัศวินเวทมนต์แห่งแสงลิชนะฮะ คอมพิวเตอร์แห่งโลกมา วาซาโก้นะฮะ นักดาบมารทมิฬเจสอัลดิสนะฮะ สอนสังหารเลราเจ แล้วก็มีมหาเวท My Grandfather Clock นั่นเอง ไคเซอร์ กุญแจโซโลมอนเล่ม1เล่ม2แล้วก็ Holy Moly นะฮะ ซิกแลส บาติสครับนะฮะแล้วก็มีการร็อกมาทินที่เป็นไอเทมแล้วก็มีนี่ และมีนี่ฮะครับการ์ดไม่ตาย เดอไกวาครัชนิเคิลนะฮะหรือโครนิเคิลวะ ใช่ไหมโครนิเคิลวะเอาไม่ครัชนิเคิลโอเคอันนี้ของ Magic World ต่อไปก็จะเป็น Danger World แล้วก็ยังมีของ สองนักกษัตริย์แล้วก็อ่ะ เรา12นักกษัตริย์กับไอ้อันนี้ก่อนอันนี้ก็เป็น12นักกษัตริย์จากคาตานะเวิลด์ฮะนักกษัตริย์ สุนัขคิซึเนะนะฮะ โคตรตรงตัวเลย <laughs> ก็คือจิ้งจอกนะฮะ อ่านเทคเลย เอาดีกว่า เอาอันนี้อ่านเทคดีกว่า มันง่ายดี จ่ายหนึ่ง gauge นะฮะ เมื่อเข้าสู่สนาม ก็จะจ่ายหนึ่ง gauge เป็น call cost แล้วก็เมื่อเข้าสู่สนามอ่ะ เมื่อลงอ๋อเมื่อตีเอา อ๋อเมื่อตีเสร็จเอาตัวมันลง drop ถ้ามี12นักกษัตริย์อยู่จั่วการ์ดหนึ่งใบ ตัวเพิ่มมือก็ดีฮะ แล้วมีแมรี่ซูเป็น Buddy Gift ซึ่งมีเทคก็คือ Buddy Gift เมื่อเรา call แมรี่ซูลงมา เมื่อได้เนี่ยมี2เทคคือโม่มอนของเรา1ใบเป็น monster ติดจอมเวทเนี่ยชาร์จ1 gauge โม่1ใบ แล้วก็มีอีกเทคนึงคือโม่1ใบ ถ้าเป็นเวทมนต์ heal 1หน่วยนะ อ่ะเดี๋ยวนี้แยก ซึ่ง2ใบนี้ก็ เป็น รีบัดดี้ของสัญญาที่เป็นค่ายกลสังหารนะฮะกับบนท่ารับค่ายกลสังหารแล้วก็บาลบัส ร่างจอมมารนั่นเอง อ่ะไปแยก อ่ะอย่างสุดท้ายนะฮะ นี่ เป็น Dungeon World ฮะ อ่ะเป็นติดวูดเวลดากอน ก็รอพวก อะไรนะ อะไรนะราชันเขาใช่ไหมอยากเล่นมากเลยราชันเขา แต่ format เก่ามันก็ตามหาของยากแล้วแหละราชันเขาอะ คือไม่มีตังค์แล้วก็ขี้เกียจตามของด้วยอะ อันนี้ก็ยังมีเป็น จักรพรรดิมังกรนะกาเซลคานไหม โอ้กาเซลคาน ใช่ อาร์เมอร์ไนท์อีฟรีดนะฮะ อาร์เมอร์ไนท์เทรชนะฮะ มังกรสองเขาอาร์คยีราฟ โคตรเหมือนยีราฟเลยแม่ว่าไหมทุกคน ก้อนเหินรัตการราฮาน มังกรเขาแกร่งไดแอสลาด อาร์เมอร์ไนท์วอลลิสาดมันคือวอลลิสาดใช่ไหมกำแพง จิ้งเหลนนะ มังกรข้างโบราลิออส มังกรกำเนิดเพลิงนะฮะโกวาเรสนะแล้วก็มีอุ้ยมังกรตักตาน แดนทริส และอาร์เมอร์ไนท์คิเมรา อาร์เมอร์ไนท์โพลาแบร์ อาร์เมอร์ไนท์ไทเกอร์นะ มีการเวทมนต์นะเท้าพังชั่นปราบปีศาจ เท่ๆเลยแล้วก็มีใบสุดท้ายเป็น Armor Knight Formation นั่นเอง ซึ่งการ์ดก็จะมีด้วยการประมาณนี้นะสำหรับพวกนี้ สำหรับBT02-1 ซึ่งขีด2ผมก็เจอนะแต่ผมไม่เล่นมันเป็นของสายคาตานะเวิลด์ที่เป็นของสัญญานั่นเอง ผมไม่เล่น อยากเล่น Magic World มากกว่า <laughs> เพราะใน Overdrive ก็ไม่ผมไม่ได้เล่น Magic World ไง ก็เลยอยากลองเล่นดูนะฮะ ก็เอาไปว่า ถ้าใครอยากลองเล่นก็ลองสั่งออนไลน์ไม่ก็ หาร้านการ์ดแถวบ้านซื้อมาดูเล่นดูนะฮะ ถ้าอยากเล่นขำๆแนะนำให้ซื้อเป็นTD หรือกล่อง starter มาเล่นกล่องเดียวแล้วก็ไปหาซองใส20กว่าบาท20กว่าบาท20บาทมาซื้อมาใส่แล้วลองเล่นดูถ้าชอบนะฮะก็ไปลองไปซื้อ BT ดู ก็ BT เนี่ยแนะนำให้ซื้อ4กล่องประมาณ600บาทโคตรแพงเลยหรือจะหารกับเพื่อนก็ได้หรือจะจ่ายแค่แบบ ไอ้เช่นไอ้ของ Magic World เนี่ยที่ผมแยกมาของ02มันราคา300กว่าบาท ของร้านหนึ่งเนาะ ประมาณ300กว่าบาทก็ไปซื้อแยกออนไลน์ก็ได้หรือตามถามคอมพีทกับทางร้านว่ามีไหม น่าจะมีแหละ เพราะมันราคาถูกกว่าถ้าเกิดแบบไม่จริงจังไม่ซีเรียสว่าอยากตามเก็บของนู่นนี่นั่นนะซึ่งผมก็น่าจะได้ ซื้อไอ้ตัวนี้กับตัวของ BT01 ที่เป็นของ Magic World อะแยก clan ดีกว่าโอเค clan แยก World ดีกว่าเพราะว่ามันถูกกว่าคุ้มกว่าด้วย ดีปะวะใช่ฮะเพราะผมเนี่ยได้ตัว buddy มาแล้วเนี่ย ได้ตัว buddy มาแล้วก็ชิลละ ซึ่ง สำหรับอันนี้แนะนำก่อน ปิดท้ายสำหรับพวก ผู้เล่นมือใหม่หรือ fighter มือใหม่นะฮะ ไอตัวของ Buddyfight New Dice เนี่ยค่อนข้างจะเปลือง sleeve ใช่ฮะ sleeve ราคา200ถึง400กว่าบาทเนี่ย เอาค่อนข้างเปลืองนะครับเพราะว่า ไอตัวนี้อันนึงและไอตัวเนี้ยต้อง50ซองไอตัวเนี้ย อีก4ซองนะก็ ลองไปหาเซต sleeve ดูก็ได้นะ มันก็ไม่เปลืองขนาดนั้นหรอกที่ผมพูด พูดมั่วเอาว่าผมดึงมาถึง10นาทีละไว้เจอกันใหม่อ่ะชาติหน้า เปล่าวะ ใช่แหละไว้เจอกันใหม่ชาติหน้าทุกคนไม่น่ามีใครดูถึงตอนนี้หรอกเนาะไปละบาย